สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลวันนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมคันนี้เป็นรุ่น ไวแทค ท็อปสุดกันเลยนะคะพี่ๆราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,314,000 บาท บอกเลยว่าแต่งแบบ สีเหลืองทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมาชมกันเลยว่าคันนี้น้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้าบ้างเนาะกระจังหน้าทรง แรปเตอร์ V6 นั่นเองนะคะ ตัวอักษรฟอร์ดเป็นสีเหลืองแบบเหลืองทองสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆแล้วก็ แถบตรงนี้เนาะทำเป็นสีเหลืองเช่นกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟหรี่3ดวงสีส้มนะ ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะคะ ถัดมาด้านบนสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะทำเป็นสี two-tone แล้วก็ตัดด้วยพี่หมาเนาะสีโทนสีเหลืองทองเช่นกันเลยนะคะ ซึ่งฟอนต์เนี่ยพี่ๆสามารถเลือกสีเองได้เลยเนาะด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ มาพร้อมไฟ Daylight แบบ C-Clamp แบบนี้เลย ซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะถัดมาด้านล่างนะคะกันชนหน้า Hamer นะคะ รุ่น King Series นั่นเอง แล้วก็นี่ทำห่วงลากใหม่นะคะ เป็นโทนเดียวกันทั้งเซตเลยนะคะ โทนสีทองนั่นเองนะคะ แล้วก็กันแข้งตัวเนี้ยมากับชุด Hamer อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ทุกจุดนะคะ ยังคงอยู่ที่เดิมใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีทองอีกแล้วนะคะ เพื่อเข้ากับกระจังหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกหน้า 2 หลัง 2 เนาะแล้วก็เปลี่ยนปีกนกของโย่งนะคะ แต่เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมากของเจ็ตให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายกความสูงขึ้นไปจำเป็นต้องเปลี่ยนมากๆนะคะ แล้วก็ตัวยางคันนี้ยาง 33 คูณ 12.5 นะคะ ขอบ 20 นั่นเอง ออฟเซ็ต 44 นะคะ ออฟ 44 เนาะโอเค ซึ่งลายแม็กก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบเลย ด้านข้างนะคะ เปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะคะ เป็น Hamer รุ่น Shadow นั่นเองนะคะ รุ่นนี้มีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วยเนาะ เวลาพี่ๆเปิดประตูนั่นเอง แล้วก็สติกเกอร์นี่เลยค่ะ เป็นชื่อลูกค้าเลยนะคะสาดใบยันด้านหลังเลย เป็นสี เหลืองทองเช่นกันนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดติดตั้งเรียบร้อยสีดำด้านนะคะ กันสาดข้างด้านบน rack หลังคาของ Hamer อีกแล้วนะคะ มาพร้อมไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็ไฟ daylight แบบ LED เลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ด้านหลังติดตั้งเป็นตัว roll bar Hamer นะคะ รุ่น Warrior นะคะ มาพร้อมไฟ ถอยนะคะ แล้วก็ ไฟเบรก LED เลยนะคะ ซึ่งเป็นสปอตไลท์เนาะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ ติดเสริมเพิ่มเติม ตัวกิริกคำว่า Ranger สีทองเช่นกันเลย แล้วก็นี่สติกเกอร์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กันชนท้าย Hamer นะคะ รุ่น Nova Series นั่นเอง รุ่นนี้มาพร้อมไฟถอย LED นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายนะคะ แล้วก็นี่ห่วงลากนะคะทำโทนเดียวกันหมดเลยทั้งคันเลยนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดแต่งสไตล์ออฟโรด Hamer รอบคันแบบนี้ อยากได้โทนสีไหนจัดให้ได้หมดตามความต้องการนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ 7118244 นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย